สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เจนมีตำแหน่งการเป็นงานแม่บ้าน รายได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา พร้อมสวัสดิการดีๆมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ ซึ่งรายละเอียดงานวันนี้นะคะ โดยทาง The Best Place นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ สมัครรับสมัครนะคะ แม่บ้าน รายได้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับ สาม อัตรา หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดห้องพักของโรงแรม ก็จะมีจัดเก็บบ้างซักผ้าปูอะไรประมาณนี้นะคะ งานของโรงแรมทั่วไป แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอเป็นเพศหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา รักงานบริการ ถ้ามีประสบการณ์แม่บ้านโรงแรมจะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย แต่ว่าใครที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ สามารถไปสมัครได้เช่นเดียวกัน ลองไปสมัครดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจงานแม่บ้านของโรงแรม สวัสดิการของที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น รูปตัวอย่างของ หอพักนะคะ หรือว่าโรงแรมที่เขาประกาศรับก็จะประมาณนี้ สวัสดิการก็จะมีเงินเดือนประจำให้ มีเบี้ยขยัน มีค่าทำงานล่วงเวลา มีประกันสังคม มีโบนัสรายเดือน แล้วก็มีโบนัสรายปีให้ด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครนั้นวิธีการสมัครค่ะ วิธีแรกคือ สมัครด้วยตัวเองนะคะ ที่บริษัทได้เลย หรือจะส่งอีเมลไปสมัครที่ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลได้ โดยทาง The Best Place นะคะ จะอยู่ที่ อาคาร The Best Place ติดห้างโลตัสศรีนครินทร์นะคะ ตำบล บางเมืองใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือใครไม่สะดวกเดินทางก็สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกช่องทางไหน ลองติดต่อลองสมัครกันดูนะคะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ